อรุณสวัสดิ์นะครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปพอสมควรนะครับหลายวัน เรื่องที่จะมีโอกาสได้อธิบาย พี่น้องนะครับ เพราะว่า ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่มีภาระใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับสำหรับความเชื่อของคริสเตียนในปัจจุบันนี้คริสตจักรทุกวันนี้นะครับไม่ได้สอนพระคำของพระเจ้าที่ถูกต้องอย่างแท้จริง แล้วก็คริสตจักรส่วนใหญ่นะครับสอนเพื่อให้ไปนำคนมาเชื่อพระเจ้า แต่ว่าถ้าท่านอ่านพระคัมภีร์ให้ดีๆนั้นพระเยซูบอกว่าในมัทธิวบทที่28นะครับบอกว่าเหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติ ให้เป็นสาวกของเราหน้าที่ของคริสตจักรที่จะต้องถูกส่งออกไปคือ <coughs> ไม่เพียงแค่นำคนมาโบสถ์ แต่ว่าให้สั่งสอนนะครับ ให้เขาเป็นสาวกของเรา และปัญหาหนึ่งของคริสตจักรก็คือว่าคริสเตียนส่วนใหญ่ไม่ได้รับความรอดนะครับ เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ช็อกนะครับ คริสเตียนหรือคริสตจักรส่วนใหญ่ในทุกวันนี้ ถ้าเราดูให้ดีแล้วเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยยังไม่ใช่สาวกของพระเยซูคริสต์ นะครับแต่เราก็ส่งคนที่ไม่ใช่สาวกเนี่ยออกไปนำคน ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยเข้ามา <coughs> เพราะว่า เราถูกสอนหรือเรามีทัศนคติที่ไม่ตรงกับพระคัมภีร์นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้โบสถ์ก็เดินแบบนั้นต้องการเพิ่มคนแล้วก็เงินนะครับ แต่ว่าไม่ได้สร้างเขาขึ้นมาเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์แล้วคริสเตียนส่วนใหญ่อ่านพระคัมภีร์ไปแบบนั้น โดยที่ชีวิตของเขานั้นไม่ได้เหมือนกับพระคัมภีร์ และนั่นคือในหลายครั้งเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นในคริสตจักรเพราะอะไรเพราะเนื้อหนังเนี่ยยังมีอยู่ ตัวเก่ายังมีอยู่นะครับก็ทำให้หลายคนนั้นสะดุดนะครับ สิ่งหนึ่งที่คริสตจักรนะครับเป็นความรับผิดชอบของศิษยาภิบาลนะครับโดยตรงเลย ซึ่งผมจะพูดกันถึงศิษยาภิบาลว่า หน้าที่ของท่านนั้นจะต้องสร้างคนเหล่านี้ให้เป็นสาวก ของพระเยซูคริสต์ และเขาจะต้องดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนแปลงด้วย นะครับถ้าเราดู <coughs> ในมาระโกหรือในกิจการก็ตามเนี่ย เราพบว่า ท่านยอห์นผู้ให้บัพติศมาเนี่ยได้ประกาศในถิ่นทุรกันดารและได้ประกาศให้กลับใจใหม่และรับบัพติศมา เพื่อพระเจ้าจะทรงยกโทษความผิดบาปของท่านเสีย ความรอดเกิดขึ้นได้สองอย่างด้วยกันคือ การกลับใจใหม่ และการเชื่อในพระเยซูคริสต์ มีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย นะครับมีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย ท่านจะไม่กลับใจใหม่แต่เชื่อในพระเยซูคริสต์และดำเนินชีวิตในบาปเหมือนเดิมก็ไม่ได้ ท่านจะกลับใจใหม่อย่างเดียวแต่ไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์ก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่คริสตจักรจำเป็นต้องสร้างคนนะครับ ให้เขาสามารถ ดำเนินชีวิตที่กลับใจใหม่จริงๆแล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่ในพระคำของพระเจ้าจริงๆนะครับมันไม่ใช่แค่ความรู้ในพระคัมภีร์ ไม่ใช่การออกไปนำคนอย่างที่คริสตจักรสอนอยู่ทุกวันนี้โดยที่คนเหล่านั้นดำเนินชีวิตอยู่ในบาปเหมือนเดิมทุกประการ เหมือนก่อนเชื่อในพระเยซูคริสต์ และนี่คืออันตรายอย่างหนึ่งของ ระบบคริสตจักรในการสร้างสาวกทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่การสร้างสาวกนะครับ เป็นการไปพาคนมานะครับ แล้วหลายครั้งเนี่ย การมีคนจำนวนมากๆนะครับก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันในการที่จะสร้างเขาทีเดียว ในขณะที่คน กลุ่มแรกหรือสาวกชุดแรก ไม่ได้ถูกสร้างอย่างแท้จริง คริสเตียนหลายคนมาโบสถ์นะครับแต่ว่ายังทำบาป โดยที่เขาไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับเมื่อเขาอ่านพระคัมภีร์ ผมมีการได้สอนพี่น้องใหม่นะครับเพราะว่าเริ่มรู้สึกว่าพวกเขาไม่เข้าใจพระคัมภีร์จริงๆแล้วเขาไม่ได้รับความรอดจริงๆก็คือเรื่องการกลับใจใหม่เมื่อเราสอนเรื่องการกลับใจใหม่สิ่งแรกคือมันจะต้องมีผลของการกลับใจใหม่ วิถีชีวิตของอันแรกเขาคือเขาหันทัศนคติของเขาเนี่ยเปลี่ยนใหม่แต่ว่าเนื่องจากเขาถูกสอนจากทัศนคติเก่าๆที่โบสถ์ปัจจุบันนี้สอนอยู่ ในการไปพาคนนะครับ ผมเองเนี่ย มันนั่งคิดนะครับว่าพระเยซูใช้เวลาตั้ง3 ปีครึ่งสร้างสาวกแต่ว่าสาวกล้มเหลวนะครับ สาวกนี่ล้มเหลวในช่วงที่พระเยซูก่อนถูกตรึงนั้นเปโตรเนี่ยปฏิเสธเลยสาวกที่พระองค์รักนั้นปฏิเสธพระเยซูคริสต์ และปล่อยให้พระเยซูคริสต์ถูกจับไป อันนี้คือภาพหนึ่งที่เราได้เห็นว่า ผลจากการที่สาวกไม่ได้เปลี่ยนแปลง ไม่มีอิทธิพลกับโลกเลยหลังจากที่ อัครสาวกนั้น รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในกิจการบทที่2แล้วเนี่ยเราพบว่าชีวิตของพวกเขาเนี่ยเปลี่ยนไป พระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาเหนือพวกเขาได้แล้วเขาก็เริ่มประกาศ คนสิ่งที่มีผลจากการประกาศในการนำนั้นคือคนกลับใจใหม่ เราไปถูกสอนให้คนมาโบสถ์ไปชักชวนคนมาโบสถ์แต่ไม่ได้สอนให้คนกลับใจใหม่ นะครับสอนให้มาโบสถ์เพื่อพระเจ้าจะอวยพรนี่คือข่าวประเสริฐที่ไม่จริงนะครับ ในยุคสุดท้ายนั้นจะมีคำสอนเทียมเท็จนะครับที่ไม่จริงนี่ไม่ตรงกับพระคัมภีร์เนี่ยเกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับทั่วโลก แม้แต่คริสตจักรที่ใหญ่ๆแม้แต่ผู้นำคริสตจักรที่มีชื่อเสียงมากก็ตามนะครับ แล้วก็พระคำของพระเจ้านั้น ไม่ได้มีอิทธิพล แผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้มาตั้งอยู่หรือปกครองการที่ให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่หมายความว่าให้การปกครองของพระเจ้าลงมาเหนือ ประชากรของพระองค์และพระเจ้าคนของพระเจ้านั้น จะต้องให้พระคำของพระเจ้านั้นเป็นเหมือนกับกฎหมายหรือเป็นสิ่งหนึ่งที่นำชีวิตของพวกเขา และอันหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำพี่น้องอีกอันหนึ่งเหมือนกันว่า คนที่รับใช้พระเจ้า ไม่ได้ทำให้พระเจ้าพอพระทัย แต่คนที่รักพระเจ้าเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าเขาจะรับใช้พระเจ้า ผมกำลังหมายความว่าหลายครั้งเราให้ทัศนคติที่ผิดลงไปที่บนผู้คนถ้าคุณรับใช้พระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรคุณ นะครับถ้าคุณรับใช้พระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรคุณไม่มีพระคัมภีร์ตรงไหนนะครับที่พูดแบบนี้ แต่พระคัมภีร์บอกว่าถ้าคุณเชื่อฟังถ้อยคำของพระองค์นั้น พระเจ้าจะอวยพรชีวิตของคุณ พระเจ้าจะ มันจะเป็นเครื่องหมายที่บอกว่าคุณรักพระเจ้าจริงๆนะครับในหนังสือยอห์นนะครับ บอกกับเราแบบนั้นว่า ถ้าท่านใดนะครับประพฤติตามถ้อยคำของเรา ท่านนั้นแหละเป็นคนที่รักเรา อันนี้คือทัศนคตินะครับเราจำเป็นต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่เพราะว่าทัศนคติของโบสถ์นะครับคริสตจักรทุกวันนี้เนี่ยสอนคนเนี่ยปิดๆให้เดินในทางของโลก เพียงแค่จำนวนคน เพียงแค่ให้คนเยอะขึ้นแล้วนั่นคือเราเรียกว่านั่นคือความสำเร็จ แต่ผมพบว่า หลายปีที่ผม พยายามที่จะสร้างคนนั้น กว่าจะเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงผู้คนจริงๆนั้นยากมาก และจำเป็นต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยไม่สามารถทำเองได้เลยเพราะอะไรเพราะเนื้อหนังของมนุษย์นั้นมันแรงมาก บาปที่มันเกาะแน่นอยู่ในชีวิตของเขาการโกหกมุสาที่อยู่ในชีวิตของพวกเขานั้นมันมากความไม่จริงใจ นะครับในการเดินกับพระเจ้าไปโบสถ์เพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นคนที่โอเคแล้วแต่จริงๆเราไม่โอเคนะครับ ดังนั้น คนที่มาเรียนหรือมาสร้างอยากจะเรียนสาวกกับผมหรือที่ห้องประกาศนะครับ หลายคนพบว่าหนักกว่าที่เขาเคยเจอมาเยอะนะครับในการเดินกับพระเจ้าเพราะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง ข้างนอกนะครับมันเกี่ยวกับข้างใน ข้างในเนี่ยแก้ยากมาก แล้วคนที่จะทำได้ก็คือพระวิญญาณเท่านั้นนะครับแต่เรามีหน้าที่แนะนำเขาบอกเขาว่าเขาควรจะเดินยังไงเราไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้เลยผมมีหน้าที่คือเตรียมเขาเตรียมใจของเขา ให้เขาหันกลับให้เขากลับใจใหม่ แล้วพระเจ้าจะยกโทษความผิดบาปดังนั้นถ้าเราอ่านพระคัมภีร์การยกโทษของพระเจ้าเนี่ยไม่เกิดจากขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากการกลับใจใหม่ ถ้าท่านไม่กลับใจใหม่ผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้าท่านไม่ให้อภัยคนอื่น แล้วท่านมาหาพระเจ้าแล้วขอพระเจ้ายกโทษความผิดบาปของท่านพระเจ้าไม่ยกโทษความผิดบาปของท่าน ผมไม่ทราบว่าท่านรู้หรือไม่พระคำตอนนี้ ดังนั้นท่านไม่กลับใจใหม่แล้วท่านไปขอพระเจ้ายกโทษความผิดบาป พระเจ้าไม่ยกโทษความผิดบาปมันไม่เหมือนการไปอธิษฐานขอพระเจ้ายกโทษความผิดบาปเฉยๆในขณะที่ท่านไม่ได้กลับใจใหม่ การกลับใจใหม่มันเริ่มจาก ความคิดความตั้งใจของท่านหันกลับ ที่จะไม่เดินแบบนั้นจริงๆแล้วสิ่งนั้นมันอยู่ข้างในท่าน ซึ่งคนทั่วไปไม่เห็นผมไม่สามารถบอกได้ว่าใครกลับใจใหม่หรือไม่กลับใจใหม่แต่ผมดูอะไรดูผลของเขา ก่อนมาเชื่อพระเจ้ายังเป็นคนแบบนี้ เป็นคนที่เป็นคนปากร้าย เป็นคนคิดไม่ดีเป็นคนขี้โกง เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเป็นคนที่โกหก หลังจากที่เขาเชื่อในพระเยซูคริสต์ เขาจะต้องตั้งใจที่จะหันกลับจากความบาปและสิ่งเหล่านั้น นะครับวันนี้ผมเอง <coughs> ก็จะแบ่ง ปันสั้นๆให้พี่น้องนะครับว่า คริสเตียนส่วนใหญ่ตอนนี้ น่ากลัวครับไม่ได้รับความรอด เพราะอะไรเพราะว่าท่านไม่ได้ถูกสอนอย่างถูกต้อง ในพระคำของพระเจ้าจริงๆเขาสอนท่านให้ไปพาคนมาโบสถ์ แล้วคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำนั้นทำให้พระเจ้าพอพระทัย นะครับวันนี้ท่านต้องคิดใหม่กลับไปนั่งใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าใหม่ ลองไปดูในพระคำของพระเจ้าอย่างแท้จริงนะครับตอนนี้ผู้นำท่านสอนท่านเดินหลงทางจากทางของพระเจ้าไม่เช่นนั้นท่านจะต้องวนเวียนอยู่แบบนี้นะครับ จนกระทั่งอายุของท่านเนี่ย จะจากไปอยู่กับพระเจ้าแล้วเนี่ย วันสุดท้ายท่านยังไม่รู้ท่านจะได้รับความรอดหรือเปล่าเลยเพราะอะไรเพราะว่าชีวิตของท่านไม่ได้ถูกสอนให้กลับใจใหม่ การกลับใจใหม่เป็นรากฐานที่สำคัญของคริสเตียนในการเดินกับพระเจ้าในความเชื่อ แล้วก็ การเชื่อในพระเยซูคริสต์ด้วยเพราะว่าอะไรพระเจ้าจะไม่ยกโทษความผิดบาปของคนที่ไม่กลับใจใหม่ พี่น้องต้องเข้าใจ ทัศนคติหรือหลักคำสอนอันนี้ให้ดี พี่น้องสามารถดูนะครับในมาระโกบทที่1กิจการบทที่2พี่น้องไปดูถ้อยคำนี้เลยละกันว่า จงกลับใจใหม่นะครับเพื่อพระเจ้าจะยกโทษความผิดบาปของท่านเสียนะครับ วันนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน